ได้นะแต่มันบ่ถูก แต่แต่เลขแม่นนะหกสองกับห้าสี่ห้าสี่ออกตลอด เลือดนะจ๊ะ เออออกมาละ ดอก
ห้าดอก ช่วยกัน
พะเยาสามข้างกันเลขศูนย์
กะ
ดอดับแล้วก็ ไปใจแหมเหลียวเกิงเดียวบ่ปนมือนะ พะเยาสามข้างก็ได้เลขศูนย์สามข้างว่ะโอ้
นี่นะ
เป็ด
จดเหียไปบ้านลืม
อยู่อำเภอพานเจ้า
โอ้เพิ่งมา ไก่เนาะ พูดได้จะได้นี่
บอกกองหูกับมาเลยหูมาทันทีเลย
ครับ
อย่างน้ำต้นตุ่น
ต้นตุ่ม
ต้นตุ้มสองนาง
สองนางคนนี้สองแง่นะจ๊ะ
อืม
มาล่างนี่ก็ละลายหายอะ
มันได้กันละมันได้กันละคนละ
ตามก่อน
หลังไปเถอะ ไม่ ของแม่นแม่น ของเสีย
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ